สวัสดีครับ ท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมสวนน้อยหน่าที่ประเทศอิสราเอลครับ ซึ่งเป็นสวนน้อยหน่าที่ คิวบูธผมทำงานอยู่นะครับ ก็เป็นคิวบูธกาบี้ครับทางภาคเหนือของประเทศอิสราเอล หลังจากที่ประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะครับ ได้ทำการฉีดดอกนะครับ ผมได้ลงวิดีโอไปแล้วครับ ฉีดดอกที่ของ น้อยหน่านะครับ ดอกน้อยหน่า แล้วก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ชมกันนะครับว่า ผลของน้อยหน่าเนี่ยลูกใหญ่แค่ไหนแล้ว แล้วก็อีกประมาณกี่เดือนถึงจะได้เก็บผลผลิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในสวน น้อยหน่าที่ประเทศอิสราเอลครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าผลน้อยหน่าที่ประเทศอิสราเอลตอนนี้ จะลูกโตแค่ไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับนี่ก็จะเป็น ลูกน้อยหน่าประเทศอิสราเอลนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าลูกยังไม่โตเท่าไหร่ครับ แต่ว่า ก็เริ่มจะใหญ่แล้วก็ประมาณน่าจะประมาณสัก สองถึงสาม เดือนครับ น่าจะได้เก็บผลผลิตหลังจากที่ฝนตกมาครับ อันนี้ก็จะอยู่บริเวณใต้ต้นนะครับ ซึ่งต้นน้อยหน่าประเทศอิสราเอลนี่เขาจะ ตัดกิ่งนะครับ ตรงกลางให้เป็นช่องไว้ เพื่อให้แดดส่องเข้าถึงนะครับ แดดส่องเข้าถึง นี่ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นผลครับ ผล ผลน้อยหน่า ประเทศอิสราเอล นี่ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าลูกใกล้โตแล้วครับ น้อยหน่าประเทศอิสราเอล มันไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่ ผมจะพาไปดูต้นอื่นครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในสวน น้อยหน่าครับ ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ในคิวบูธของผมที่ทำงานอยู่ อู้อันนี้ลูกโตครับ อันนี้ให้ดูลูกโตเลยครับ อันนี้โตแล้วนะครับ ลูกโตแล้ว ซึ่งในการเก็บผลผลิตนี่จะเก็บไม่ไม่พร้อมกันนะครับ ก็คือ จะคัดเอาเฉพาะลูกโตๆก่อน ลูกโตๆก่อนแล้วทีนี้ก็ ก็จะเก็บเป็นล็อตเป็นล็อตไปก็คืออาทิตย์ละ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งครับ ถ้าเกิดช่วงโตเยอะๆก็จะเก็บทุกวัน นี่ครับ สำหรับลูกโตๆนี่ อันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ลูกโตๆลูกโตๆประมาณนี้ยังยังถือว่าไม่โตเต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้กับ กับ กับปั้นผมนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้เท่ากำปั้นของผมแล้วนะครับ ใหญ่กว่านี้ครับ ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ก็ถึงจะเก็บผลผลิตได้นะครับ รสชาติก็หวานครับ ปีที่แล้วผมมาทันนะ มาทันมาทัน ทันได้เก็บนะครับ หวาน หวานฉ่ำมากครับ หวาน ซึ่งแตกต่างจากน้อยหน่าที่เรามากบ้านเรามากเลยครับ นี่ครับ ผมไม่ชมบรรยากาศ นี่ก็ปลูกเป็นร่อง สูงนะครับ สูงเลยสูงกว่าผม ต้นหนึ่งก็ประมาณ เอ่อน่าจะประมาณสองเมตรได้ นี่ก็จะเป็น ช่องที่เขาให้ ให้ให้แดดส่องลงมาครับ แสงแดดส่องลงมา นี่ครับผลผลิต ก็ ปีนี้เหมือนจะไม่เยอะเท่าไหร่ปีที่แล้วเยอะมากเลยนะ หรือว่ายังไม่โตเต็มที่มันเลยยังไม่เห็นเห็นว่ามัน เยอะมาก ก็เก็บได้เยอะครับเดี๋ยวถ้าเกิดช่วง ถึงตอนที่ เก็บผลผลิตผมจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร่องสวน สวนน้อยหน่าประเทศอิสราเอล ครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาเอาไปปลูกหรือว่าไป ทำที่บ้านได้ก็น่าจะดีครับ ใบเยอะมากนะครับเขาจะตัดกิ่งตัดใบก่อนนะครับให้ พูดง่ายๆก็คือว่าให้ต้นอยู่ประมาณสูงประมาณเท่านี้ แล้วก็ตัดใบตัดกิ่งออกก็มีทั้งยา ใช้ยาให้ใบมันร่วงหรือก็ใช้ แรงงานนะครับในการทำให้ใบมันร่วงแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง ในร่องสวนให้เป็นแนวแบบนี้นะครับ สุดยอดมากเลยการเกษตรที่ประเทศอิสราเอล เดี๋ยวผมจะพาไปชม ลูกอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเดินหาลูกอีกก่อน ลูก อันนี้ก็จะมืดนิดนึงนะครับ มืดยังไม่ค่อยเห็นลูกโตเท่าไหร่ มืดตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมงเย็นครับวันนี้เป็นวันหยุดผมก็เลยมา ถ่ายบรรยากาศให้พวกเราได้ชมกันครับ ยังไม่เห็นลูกโตเท่าไหร่ ในการเก็บก็จะใช้ถัง ถังถังสีแล้วนี่ครับถังสีจะสีน้ำเราเนี่ยครับ เก็บลูกแล้วก็เอาไปใส่ในรถไถ เดี๋ยวถ้าเกิด ถึงตอนฤดูเก็บเกี่ยวผมจะ ถ่ายวิดีโอให้พวกเราได้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามท็อปอิสราเอลคอมเมนต์ให้กำลังใจกด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ